เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานายเสกสันต์ ทรัพย์สืบสกุลหรือหมอบีทูตสื่อวิญญาณ ได้เข้าไปแสดงตัวที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยมีการสอบปากคำนานกว่า 7 ชั่วโมง และมีการนำเอกสารหลักฐานต่างๆจำนวนหลายแฟ้มมาแสดงให้พนักงานสอบสวน รวมทั้งตอบคำถามประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับการรับเงินบริจาคให้วัดพระบาทน้ำพุ ซึ่งมีมานานต่อเนื่องหลายปี หลังให้ปากคำเสร็จหมอบีได้เดินทางออกจากห้องพนักงานสอบสวนเพื่อเดินทางกลับ ผู้สื่อข่าวได้สอบถามกับหมอบีถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนถึงวันนี้ ซึ่งหมอบีได้กล่าวเพียงสั้นๆว่า วันนี้ตนได้เดินทางมาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนจะให้สัมภาษณ์รายละเอียดอย่างไรนั้น ทุกอย่างตอบไปในรายการทีวีแล้ว แต่ในส่วนเรื่องเลขานั้นยังไม่ขอให้รายละเอียดใดๆ และเชื่อมั่นว่าถ้าทำดีทำด้วยใจบริสุทธิ์มันไม่มีทางขัดกับกฎหมายมันถูกต้อง
หมอบีขออีกคำถามที่เราบอกว่าเราทำด้วยใจ
ง่ายๆว่าผมออกจากโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็วันนี้ก็ทำตามสัญญาก็มาให้ข้อมูล
ค่ะ
ต่างๆทางกองปราบเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ส่วนที่สัมภาษณ์อะไรไงผมให้
ทางรายการ
ในรายการแฉไปแล้ว
อ่ะหมอบี
หมอบีเรื่องเลขานิดนึงดิที่หมอบีบอกว่าเหมือนไม่รู้เขาเบิกแล้วเขา เอาออกไปหรือเปล่าระหว่างนั้นไม่ได้มีการนับหมอบี นิดนึงครับ
เดี๋ยวไว้เป็นเรื่องที่นั่นแล้วกัน
หมอ หมอบีขออีกคำถามหนึ่งที่เราบอกว่าเราทำด้วยใจบริสุทธิ์แต่สุดท้ายแล้วถ้าเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันขัดแย้งกับกฎหมายเราจะรับผิดชอบอะไร ในเรื่องนี้
ถ้าทำดีทำด้วยใจที่มันบริสุทธิ์จริงๆมันไม่มีทางขัดกับกฎหมายอ่ะ
อืม
มันถูกต้อง
อ่า
ขอบคุณครับ
เรามองว่าเป็นแง่
ทางด้านพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบปรามออกมาเปิดเผยว่า เรื่องนี้มีการร้องเรียนมาตั้งแต่ต้นมีนาคมที่ผ่านมาหลังพบพิรุธการเบิกถอนเงินจากบัญชีของหมอบี จึงได้ตั้งชุดสืบสวนลงไปตรวจสอบเรื่องดังกล่าว พบข้อมูลว่ามีการเบิกถอนออกมาจำนวน 101 ครั้ง เป็นเงินกว่า 200 ล้านบาท โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นเงินว่ามีการเบิกถอนจากบัญชีจำนวนเท่าไหร่และเงินที่ทางวัดได้รับตรงกันหรือไม่ ส่วนกรณีที่หมอบีเดินทางมาในวันนี้ไม่ได้มีการแจ้งพนักงานสอบสวนล่วงหน้า โดยเจ้าตัวได้เดินทางมาลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวนว่าไม่ได้มีเจตนาหลบหนีตามที่เป็นกระแสข่าวก่อนหน้านี้ และพร้อมให้ความร่วมมือในการตรวจสอบ โดยมีการนำเอกสารบางส่วนมาแสดงต่อพนักงานสอบสวนด้วย แต่เอกสารดังกล่าวมีรายละเอียดอย่างไรยังไม่ขอเปิดเผยในที่นี้
เราตอนนี้ เราไล่เส้นเงิน ที่เข้าบัญชี ที่รับบริจาคเนี่ยบัญชีของบีที่รับบริจาคเนี่ยเราพบว่ามีเงินเข้าไป มีการถอนเงินออกจากบัญชีเนี่ย101 ครั้งร้อยกว่าครั้ง นะครับ ยอดเงินมัน200 กว่าล้านบาท นะครับซึ่งตัวนี้เราก็เดี๋ยวเราก็จะขอ ดูข้อมูลแต่นี้ต้องกระทบยอดระหว่าง ยอดเงินที่ถอนจากบัญชีกับยอดเงินที่ทางวัดได้รับไป นะครับซึ่งที่ทางวัดหรือทางหลวงพ่อ กระทบยอดมาให้ก็เห็นตั้งแต่ปี 66 ถึง 68 เท่านั้นเองนะครับ แต่ข้อมูลในส่วนนั้นส่วนอื่นเนี่ยยังไม่ชัดเจน
พันตำรวจเอกอเนกยังกล่าวถึงกระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่มีการเรียกญาติใกล้ชิดเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุเข้าให้ข้อมูลหลังพบความร่ำรวยผิดปกติ รวมถึงคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการรับบริจาคเงินของวัดว่า มีการสอบปากคำไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่ไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียดว่าเป็นใครอย่างไรและกี่คน โดยพันตำรวจเอกอเนกยังยืนยันอีกว่า พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ส่วนการตรวจสอบในเรื่องนี้ยังไม่เป็นคดีความ ยังไม่มีใครแจ้งความดำเนินคดีกับหมอบีแต่อย่างใดสำหรับกรณีนี้ไม่มีความซับซ้อน เพราะบัญชีนี้มีการระบุแล้วว่าเป็นการเปิดรับบริจาคเพื่อกิจการของวัด ซึ่งมันชัดเจนอยู่ในตัวมันเอง ส่วนเรื่องของการเบิกเงินจากบัญชีไปทำสถานปฏิบัติธรรมต้องยอมรับว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบในทุกมิติ ซึ่งหากมีการเบิกจากบัญชีที่เปิดรับบริจาคแล้วอ้างว่าไปใช้ในกิจการของวัด แต่นำไปใช้ในการซื้อทรัพย์สินส่วนตัวถือว่ามีเจตนาที่ไม่สุจริต
เอานี้ต้องเรียนว่า ตอนนี้เราตรวจสอบในทุกมิตินะครับสอบมิติทุกมิติที่ว่าการเบิกเงินแล้วเอาไปไหน เพราะนั้นเนี่ยการถ้าเบิกเงินถ้าเป็นจากบัญชีนี้ ซึ่งเปิดรับบริจาคโดยอ้างว่าเอามาใช้เพื่อกิจการของวัด แต่ปรากฏว่าถ้าเบิกเงินไปแล้วเอาไปซื้อทรัพย์สินส่วนตัว อันนี้ก็ส่อเจตนาไม่สุจริต